สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวกันบ้างนะคะ เพราะว่า Warner Brothers HBO Max เนี่ยประกาศออกมาว่าจะฉายหนังชนโรงในช่องสตรีมมิ่ง HBO Max ของเขาเลยนะคะ เรามาคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันหมายความว่ายังไงสำหรับแฟนหนังชาวไทยนะคะอยากดู Wonder ใจจะขาดแล้วคุณภูมิพงษ์นะคะ คุณแม่ถึงแม้ว่าจะฉายใน HBO Max นะคะ Wonder Woman ภาค 2 เนี่ย แต่ว่าบ้านเรายังฉายในโรงอยู่นะ แล้วมันก็ยังมีเหตุผลที่ควรจะให้ดูในโรงด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้เองเนี่ยถ่ายทำบางฉากด้วยนะคะ เป็นแบบกล้อง IMAX เพราะฉะนั้นบ้านใครมี IMAX อยู่ใกล้ๆ ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็รีวิวของ Wonder Woman เบื้องต้นเนี่ยได้ออกมาแล้วนะ ออกมาถือว่าดีเลยนะคะ พี่ออมไปนั่งไล่ๆอ่านดูอยู่ คือก็ยังดีหน่อยที่บ้านเราเนี่ยโรงหนังเขายังเปิดให้บริการได้นะคะ แต่ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะ อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ แล้วถ้าใครเห็นพวก stand ของ Wonder Woman เนี่ย มาบอกพี่ออมบ้างนะ ว่ามันมีที่ไหนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันเนี้ยอยากเห็นที่มันมีปีกอะจะไปถ่ายรูปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือเปล่า <laughs> คุณกุณาบอกว่าแต่ไทยยังไม่มี HBO Max มีเฉพาะที่ประเทศอเมริกา แล้วก็ในบรรดาสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย HBO Max นี่ถือว่าด้อยที่สุดเลย เพราะว่า Netflix นี่ครองเป็นอันดับหนึ่งนะคะ มีคน subscribe ถึง 183 ล้านคนน่ะ เยอะไหม อันนี้คือตั้งแต่ช่วง March ด้วยนะ ช่วงมีนาพี่ออมว่าตอนนี้ดีไม่ดีอาจจะมากกว่านั้นแล้วนะคะ แล้ว HBO Max เนี่ย มีคนที่ดูจริงๆอยู่แค่ 8 ล้านเองอะ่ะ มันแบบ เพราะฉะนั้น HBO Max จะบอกว่าตายแล้ว ฉันกระจอกอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้คุณแม่นะคะ ขนเอาหนังใหญ่มาเยอะๆนะคะ คือราคาของสตรีมมิ่งอ่ะ HBO Max เนี่ยแพงที่สุด แพงกว่าชาวบ้านเป็นเท่าหนึ่งเท่าเลย คนก็เลยแบบฉันไม่จ่ายก็ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เขาบอกว่าจะเอาหนังใหญ่มาลงนะคะ แล้วหนังใหญ่ที่มาลงเนี่ยฉายชนโรง คือถ้าแบบในโรงเข้าเมื่อไหร่ เราดูได้เมื่อนั้น พี่ออมว่าจ่ายเพิ่มเท่าหนึ่งจากสตรีมมิ่งอื่นๆเนี่ยนะ ถึงราคามันจะแพงกว่า แต่ถ้าเราได้ดู Godzilla อย่างเงี้ย ได้ดู Suicide Squad หรือว่า Conjuring พี่ออมว่าน่าจะทำให้คนมาแบบ subscribe ของ HBO Max มากขึ้นนะคะ คุณยิ้มกวางบอกว่าเว็บเถื่อนรอเลยนะคะ พี่ออมก็ว่ามันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะคะ พอมาลงยิ่ง HBO Max เนี่ยเขาจะบอกว่าจะลงแบบคมชัดเลยนะ อย่างหนัง Wonder Woman จะลงแบบ 4K นะคะ พี่ออมเชื่อว่าต้องมีคนดูดมาแน่นอน แล้วดีไม่ดีก็จะมีคนไปดูดเสียงมาจากในโรงด้วยนะคะ แบบเสียงภาษาไทยหรือภาษาตามท้องถิ่นนั้นๆ แล้วก็ขาย เขาคงจะต้องเสียผลประโยชน์ไปมากพอสมควร แต่พี่ออมคาดว่า ทาง Warner Brother เนี่ยมันเขาคำนวณแล้วว่าเขาน่าจะได้คนมาสมัคร HBO Max ก็คือเสียสละนะคะทาง Box Office เงินจาก Box Office มันหายไป แต่ว่ามันก็จะมาไหล เข้ามาใน HBO Max แทน เพราะแต่ก่อน HBO Max เนี่ยถ้าคุณสมัครมันจะมีดูฟรีได้ 7 วันนะคะ แต่ว่าตอนนี้การสมัครดูฟรี 7 วันของ HBO Max ได้มีการยกเลิกไปแล้ว <laughs> เขาบอกฉันจะลงของนะ ฉันจะลงคุณแม่นะคะ เดือนนี้สมัครฟรีไม่ได้นะคะ เขาคงอยากจะบิวตัวเลขของ HBO Max ให้เพิ่มขึ้นนะคะ คุณอัลฟาบอกถ้าได้ดูหนังฟอร์มใหญ่ใน HBO ก็คุ้มครับนะคะ คุณยิ้มบอกว่าตามรอยมู่หลานเลยครับ มู่หลานเนี่ยเขาเก็บเพิ่ม 30 เหรียญนะคะ เกือบพันจะมาดูหนังอย่างเงี้ยดูหนังในจอที่บ้านด้วย พี่ออมว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เพื่อนพี่ออมก็ไม่ยอมจ่าย เพื่อนที่มีลูกยอมจ่ายนะดูมู่หลาน แต่ว่าคนที่ไม่มีลูกไม่ยอมจ่ายเลยนะคะ 30 เหรียญเขาบอกไม่ซื้อ ตอนนี้รู้สึกมาอยู่ที่ 19 เหรียญแล้ว เพื่อนพี่ออมเช่าดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันบอกดีนะที่ไม่ได้จ่าย 30 เหรียญ อันนี้ถือว่า plan ของ Warner Brother เนี่ยแรงมาก แรงกว่าอันอื่นเลยอะแรงกว่า Disney Plus อีกนะคะ เพราะว่าได้ดูแบบฟรีๆมาชนโรงเลยนะคะ ทีนี้มาดูตารางกันบ้างว่ามันจะฉายเมื่อไหร่ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ไม่กระทบกับของไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยโรงหนังยังเปิดให้บริการอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปดูหนังที่โรงหนังได้เหมือนเดิมนะคะ ดีไม่ดีประเทศเอเชียมันจะต้องเป็น พื้นที่ที่จะมารักษา การคงอยู่ของโรงหนังไว้ เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยพอมันลงสตรีมมิ่งแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าจะลงแค่เฉพาะปีหน้า เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม คือ มันเหมือนเปิดกล่องมาแล้วนะคะ มันยากที่จะให้กลับเป็นเหมือนเดิม คนเอเชียต้องไป save โรงหนังกันนะคะ หนังไทยตอนนี้เฉิดฉายมาก เพราะว่าหนังใหญ่ๆฝรั่งไม่ลงเลยนะคะ ตาราง HBO Max เอามาดู Little Thing เราอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมเอาที่เรารู้จักไหม Tom and Jerry นะคะ ฉายวันที่ 5 นะคะ Godzilla นะคะจะฉายในเดือนพฤษภา ตัวอย่างที่เรายังไม่ได้เห็นเลยนะคะ จริงๆมันจะต้องฉายในเดือนมีนาปีนี้ แต่ว่าเขาก็เลื่อนไปนะคะ สาเหตุที่เลื่อนมีอยู่ 2 อย่างนะคะ มีการถ่ายทำใหม่reshoot แล้วก็เรื่องโควิดด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่อง Conjuring นะคะ อันนี้ก็จะลงใน HBO Max เช่นกัน ฉายในเดือนมิถุนายนนะคะ ชื่อว่า The Devil Made Me Do It นะคะ เลนทนถามว่าฉายใน HBO หมดเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ก็คือฉายทั้งใน HBO แล้วก็ฉายทั้งในโรงด้วยที่อเมริกา แล้วก็ที่ฉาย มี In the Heights นะคะ เป็นหนังเพลง ซึ่ง พี่ว่าคนไทยอาจจะดูน้อยนะคะ มี Space Jam มานะคะ ไม่รู้ว่าเกิดทัน Space Jam ภาคแรกกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็มี Suicide Squad นะคะ จะฉายสิงหา 6 สิงหานะคะ ถือว่า Warner Brothers นี่เล่นใหญ่มากนะคะ เอาหนังพวกนี้มาแบบฉันฉายเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มด้วยนะคะ ผมกลัวว่า Godzilla vs King Kong มันจะชน Black Widow นะคะ Godzilla จะฉายเมษ21 นะคะ แต่ว่าตัวของ Black Widow เองเนี่ย ในเดือนพฤษภา รู้สึกจะต้นเดือนพฤษภาที่อเมริกา น่าจะวันที่ 4 ถ้าจำไม่ผิด แต่ของไทยเนี่ย Black Widow จะฉายในวันที่ 29 เมษายนนะคะ มันก็มีเวลา ทิ้งระยะไว้ 1 เดือนนะคะ แต่หนังพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแฟรนไชส์ไหนก็ตามนะ ถ้ามันอยู่ในที่ที่เราสามารถไปดูได้ พี่ออมว่าไปสนับสนุนถูกลิขสิทธิ์กันเถอะ เพราะหนังพวกนี้นะคะ รวมถึง Matrix ด้วยนะไหมคะ เดือนธันวาปีหน้า แล้วก็ Dune ฉาย October ตุลาพวกเนี้ย ไปอุดหนุนเขาเยอะๆ เพราะดูท่าทางแล้วเนี่ย โหลดกันบานแน่นอนนะคะ <laughs> คือถ้าเราไม่แคร์มันก็ไม่แคร์แหละ แต่สำหรับคนที่แคร์เราก็ไปช่วยสนับสนุนเขาหน่อยนะคะ คุณเลนทนบอกว่าผู้ติดตาม HBO เยอะขึ้นแน่ๆครับ มันในแง่มุมของความปลอดภัยด้วย เพราะว่าที่อเมริกาเองเขาก็ ห่วงเรื่องเสรีภาพบางคนก็บอกฉันไม่อยากจะใส่หน้ากากแต่มันน่ากลัวนะ ยิ่งอเมริกานี่คนติดเยอะด้วยนะคะ มีคนถาม Fantastic Beasts ฉายไหนนะคะ รู้สึกจะไม่มีตารางนี้นะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น 2022 ใช่ ปี 2022 นะคะ ถึงเขาบอกมี Mortal Kombat ด้วยนะ ใครชอบ Mortal Kombat นะคะ เกม รอดู แต่หนังเกมนี่พี่ออมไม่ค่อยซีเรียส <laughs> เพราะมีแล้วมันก็แบบไม่เสมอตัวก็ไม่ค่อยดีนะคะ คุณอานนท์ถามนิโคเหรอฮะ อ๋อภาพนี้ใช่ไหม ภาพนี้นิโคนะคะ ภาพนี้เป็นภาพมีม ที่พี่ออมดึงมานะคะ ถ้าพี่ออม save มาตอนที่เขาประกาศว่า HBO จะฉายหนังชนโรงและภาพมีมนี้ก็โผล่ขึ้นมาเต็มเลย <laughs> พี่ออมชอบอะก็เลยแบบ save เสียดายบ้านเราไม่มีเนาะถ้าบ้านเรามี HBO Max ก็ดีสิ พี่ออมรู้สึกว่าไอ้พวกสตรีมมิ่งเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น HBO Max หรือ Disney Plus อะคนจะทำเหมือน HBO ก็ได้ คนที่มี AT&T อะนะคะ เขาก็สามารถแบบ unlock เปิดดูได้ฟรีเลยอะ แล้วเวลาพี่ออมไปที่ AT&T ที่อเมริกานะ มันจะแบบเต็มไปด้วยภาพ Wonder Woman กับ Justice League ชอบก็ไปถ่ายรูป คือแบบพวกเนี้ยเขาควรจะไปอิงกับ AIS DTAC หรือว่า True บ้างอะ มันจะได้ให้จ่ายเงินง่ายๆไง คนน่าจะจ่ายนะ คนที่แบบพอมีกำลังทรัพย์อะน่าจะทำอะไรให้มันแบบจ่ายเงินง่ายๆหน่อยนะคะ มีคนถาม HBO Max เมื่อไหร่จะมาเมืองไทยใช่ไหม บ้านเรามี HBO Go นะคะ เขาก็จะลง น่าจะลงแบบอะไรที่ HBO Max มีในบางอย่าง เช่น Justice League Snyder Cut อย่างเงี้ยมีดูได้นะคะ มุดไม่ได้เหรอครับนะคะ อาจจะมีคนลองมุดได้ก็ได้มั้ง แต่มันยุ่งยากไง พี่ออมไม่ค่อยชอบมุดเท่าไหร่ แล้ว Disney Plus จะมาเมื่อไหร่ครับ จะทัน WandaVision ไหมนะคะ ต้องทันเนอะ พี่ออมเดาว่าที่เขาเลื่อนมาเนี่ย ตอนแรก WandaVision จะฉายในเดือนธันวาคมนะคะ จะปล่อยเดือนธันวา แต่เหมือนกับบาง location ยังไม่พร้อม แล้วถ้าปล่อยธันวามาแล้วเนี่ย บางประเทศยังไม่มา บางประเทศมา มกราอย่างเงี้ย คนก็ต้องมุดดูกันนะคะ ไหนเปิดภาพเจนี่โค ถ้าไม่ทันนะคะ เจนี่โคจะเข้า Pirate Bay นะคะ ดู Netflix แล้วเริ่มเบื่อนะคะ มีคนบอก ไม่ค่อยมีหนังชอบดูครับ แต่อยากถามว่า Apple TV ดีไหม กำลังตัดสินใจกันสมัคร Apple Plus พี่ออมรู้สึกว่าเนื้อหามันน้อยมากๆ คือที่พี่ออมมี Account เพราะว่าพี่ออมซื้อคอมเครื่องนี้นะ iMac ก็เลยได้มานะคะ ดูฟรีปีหนึ่ง แต่ถ้าให้เราต้องไปจ่ายเงินรายเดือนอย่างเงี้ย ไม่พี่ออมคิดว่าไม่คุ้มนะคะ Black Widow จะฉาย Disney Plus เหรอครับนะคะ รอดูวันที่ 10 นะคะ ว่า Disney Plus จะเอายังไง เพราะว่าวันที่ 10 เนี่ย Disney เขาก็จะมีการคล้ายๆประชุมผู้ถือหุ้นผู้ลงทุนอะไรต่างๆ พี่ออมเชื่อว่า Disney Plus ต้องมีอะไรมาแหย่บ้างแหละ เพราะว่า HBO Max นี่เล่นใหญ่มาก เอาคุณแม่มาพาหนังโรงเข้ามาเต็มเลยนะคะ พี่ออมเชื่อว่า Disney Plus น่าจะวางแผนที่จะ ทำอะไรสักอย่าง ให้มันใหญ่ๆ ให้มันแบบเป็นคลื่นกระเพื่อม แต่ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่า ตอนนั้นอาจจะมีการ confirm อะไรก็ได้ว่า Black Widow จะเอายังไง จะมา Disney Plus ไหม หรือว่าจะฉายในโรงนะคะ สรุป HBO เริ่มฉายหนังใหม่ตั้งแต่ Wonder Woman ใช่ไหมครับ ปีนี้จะลงกี่เรื่องครับ ปีนี้จะลงเรื่องเดียวนะคะ ก็คือเรื่องคุณแม่ Wonder Woman โหยหาหนังมากครับ โควิดทำชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ชีวิตเปลี่ยนนะ รู้สึกว่า พี่ออมไม่ตื่นเต้นกับหนังเหมือนเดิมแล้วอะพี่ออมไม่ตื่นเต้นกับซีรีส์อะคือมันไม่รู้ว่า โควิดทำให้ หมดอารมณ์ หรือว่ามันไม่มีหนังที่มันกระตุ้นอารมณ์เรา แล้วหนังที่เราอยากดูมันก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เลื่อนไม่เลื่อนเลื่อนไป คือแบบ <sighs> คุณโซดิกนะคะ ไม่มีหนังว้าวๆมากกว่าครับ คือจริงๆ ตอนนี้มันก็มีหนังที่แบบอยากดูเหมือนกันแหละ แต่มันไม่ใช่หนังที่เราแบบรู้สึกว่าฉันจะต้องรีบขับรถไปดูเดี๋ยวนี้เลยนะ คือแบบอย่างอีเลียมซิ่งหรือว่าอีหลาหรือว่าไอ้คนหล่อลวงอย่างเงี้ยพี่อมก็อยากดูเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้อยากขับรถออกไป เบียดคนเยอะๆเพื่อจะดูนึกออกไหม หนึ่งเวลาสองรำคาญสามกลัวโควิดนะคะ มันก็เลยไม่ได้ดู คิดว่าหนังพวกนี้ก็อยากดูเหมือนกันแต่อยากแบบนั่งดูที่บ้านอย่างปลอดภัยกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ก็หวังว่าคุณแม่จะมาแบบกระตุ้นให้กระเตื้องบ้างนะคะ ไม่มีหนังที่อยากดูเลยไม่มีความหวังที่อยากจะพูดถึงหรือพูดคุยนะคะผมว่า ซีรีส์ก็ไม่มีด้วยแหละ ก็คงต้องรอ ฝากพึ่งใบบุญซูเปอร์ฮีโร่นะคะเพราะพี่ออมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมฝากพึ่ง พึ่งไฟฟืน พึ่งใบบุญคุณแม่วันเดอร์คุณแม่ แบล็กวิโดว์พึ่ง ใบบุญวานด้าหวังว่าจะแบบทำให้กระเตื้องต่อม อยากคุยอยากเมาส์มากขึ้นนะคะ โอเคไปละ bye ไปจริงๆละ four พอนะ four <laughs> วันนี้ four bye นะคะ ไม่ถึง five bye Thank you Salmon ที่มานะ สายฟ้าลีกุนยูโซดิกจูซี่สเปลชเลนทน คุณเอ็นเอ็นกิมยองเซ่นะคะ bye ที่ห้าค่ะ bye <laughs> five time now so.